สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำไอศกรีมกล้วยครับ
ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ 1. กล้วยหอม 2 ผล 2. นมจืด 200 มิลลิลิตรค่ะ 3. นมข้นจืด 50 มิลลิลิตรค่ะ 4. นมข้นหวาน 30 มิลลิลิตรค่ะ 5. เกลือค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. กล่องใส่น้ำแข็ง 1 กล่องค่ะ 2. น้ำแข็งค่ะ 3. เครื่องปั่นค่ะ 4. ถุงซิปล็อกค่ะ 5. บีกเกอร์สำหรับใช้ตวงสารค่ะ
มีสาร
6
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
6. เหยือกค่ะ โอเค
วิธีการทำมีดังนี้ นำนมจืด 200 มิลลิลิตร มาใส่ลงในเหยือกครับ และมาผสมกับนมข้นจืด 50 มิลลิลิตรครับ แล้วนำมาผสมกับนมข้นหวานอีก 30 มิลลิลิตรครับ
ต้องมีช้อนบ้างลูกช้อนเอาออก เอาช้อนกวาดออกเจ็ด
และใส่เกลือเล็กน้อยครับ
ไม่ได้ เกลือนิดเดียว เดี๋ยวเค็มนะ เค็มแน่เลยเจ็ดเอ้ยแก
และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ
ถ่ายจริงเหรอ
และพอส่วนผสมทุกอย่างเข้าที่แล้ว นำมาเทลงใส่เครื่องปั่นครับ และนำกล้วยที่หั่นเตรียมไว้มาใส่เครื่องปั่นครับ พอปั่นจนส่วนผสมทุกอย่างเข้าที่แล้ว ใส่เหยือกครับ
ต้องเปิดก่อนไหม ได้เหรอ ต้องเปิดฝาก่อน ตื่นเต้น
และนำมา ตวงอีก 100 มิลลิลิตรค่ะ และนำส่วนผสมที่ตวงแล้วใส่ลงไปในถุงซิปล็อกค่ะ
ต้องไล่อากาศออกไหมเอ่ย
และไล่อากาศออกจากถุงให้หมด และนำมาเขย่าในถุงน้ำแข็งผสมเกลือที่เตรียมไว้ค่ะ
สิ
ใช้เวลาเขย่าประมาณ 5 นาทีจะกลายเป็น Slurpee และถ้าเขย่าถึง 10 นาทีจะกลายเป็นไอติมค่ะ
ใช้เวลาเขย่าปัน5 นาทีแล้วเราก็จะให้เขาดูเป็น Slurpee เลยแล้วเราก็จะตัดภาพไปอ่ะเขย่าเลย กว่าจะ5 นาทีครูอ่ำก็ค่อยช่วยเขย่า
ตอนนี้ผ่านไป2 นาที36 วิ
อย่างนี้เราตกแต่งทั้งสองแก้วเลยได้ไหม
ไม่ต้องแบบว่าตกแต่งแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งไม่ตกแต่งไง
ได้
มันจะเค็มไหม ขยาวขยาว
อ่ะทำท่าเขย่ากัน ก็ยิ้ม
ครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูกันว่าจะเป็น Slurpee หรือเปล่า
โอเค
เป็น Slurpee ชัดเจนนะครับ
เป็นยังไงครับ
เนื้อเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น Slurpee เดี๋ยวเรามาเขย่าต่อให้ครบ
คือ
10 นาทีกันเลยครับ
แล้วมันจะเป็นเนื้อไอติมเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าอยากกิน Slurpee นี่ก็คือ
กินได้เลย
กินได้เลยก็คือจะมีแบบเหมือนเป็นเกล็ดๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องตักเอาให้เขาดูไหมล่ะ
แต่ถ้าเขย่าครบ
ต้อง
10 นาทีก็จะเป็นเนื้อไอติมครับ
เออเอามาใส่ถุง
หรือจะให้ดูเนื้อด้วย
เออ ถุงหนึ่งดูเนื้อเลย เทใส่แก้วเลยลูก
เปิดดิ นี่คือชาเย็น
อันนี้เป็น Slurpee
โอเค
บาง มันต้อง
รีดดีๆรีดถุง
ทำไม100 ml ของเราเหลือแค่นี้ มันแข็งเริ่มแข็งแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อต้องเอาช้อนแหละเอาช้อนช่วย
เอาช้อนตักออกมา
อืม ก็ดูน่ากินแล้วนะเนี่ยเนาะ ส่วนผสมที่เจ๊ทำเมื่อกี้คืออร่อยใช่ไหมไม่เค็มเกินไปไม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เอากานพลูเขย่าต่อ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวอีกถุงหนึ่งก็คือเราจะ
จะทำเป็นไอติม
ทำเป็นไอติมใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือฟาเตกับ
เป็นชิ้นๆเลยเนาะ
โอเคอันนี้ก็
ตักให้หมดลูกตักให้หมด
ตักออกให้หมด ก็จะเริ่มเป็นไอติมแล้วเหมือนกันเนาะแต่ก็ยังแบบเป็น ก็เดี๋ยวจะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตหรืออะไรยังไง
ก่อน
ลองชิมก่อนไหมคุณครูอ่ำบอก
พอแล้ว เดี๋ยว
ไหนขอดูแก้วหน่อยจะดูเนื้อ ขอดูเนื้ออ๋อ ถ้าเป็นเนื้อแบบว่าเขาเรียก Slurpee นะก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เหมือนมันจะมีความเนียนของ เนื้อนมใช่ไหม ชิมหน่อย ลองใครจะชิมแล้วก็
ช้อนเนี่ยเอาช้อนสีฟ้าชิมทุกคนเลย
ลองชิม ลองชิมเดี๋ยวอันนี้ก็คือเนื้อ Slurpee ใช่ไหมครับชิมชิมชิม ผ่านไหมก่อน เค็มไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อย
เอ๊ะจะข่าวว่าอย่างนี้ยนะ
เป็นยังไงเป็นไงรสชาติ
อร่อยอะค่ะ
เค็มไหมครูอ่ำไม่ค่อยเชื่อ
เค็ม
วันนี้ยัง
แสดงว่าเค็ม
เค็มนิด
ที่เจ๊ใส่เกลือก็ตั้งเยอะเนาะ
เออเมื่อกี้มันใส่เกือบช้อนอ่ะ อันนี้เป็นอะไรลูก
ไหน เฮ้ยโอ้โคตรแข็งเลย
เป็นไอติมแล้วเหรอ
ไม่เค็มหรอกอร่อย
เออ
นี่ครับเป็นไอติมเรียบร้อยนะครับ
อันนี้อะไรครับอันนี้เขย่าไปเกือบถึง10
เป็น
นาทีไหมครับเจฟ
ถึงแล้วครับ เป็นไอศกรีมเรียบร้อยแล้วนะ
ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มปริมาณสัก200 ml มันจะ หนักถุงไปไหม โอ้เจนเป็นยังไงไหนขอดูดิ
ไอติมแล้วตักใส่เลยโอ้ยน่ากินน่ะ
น่ากินนะเนี่ย
ไหนอันไหนเยอะเอาปะ
แต่เราถ้าเรามีถ้วยแก้ว้อ๋อ
โอ อันนี้เป็นการทดลองไม่เป็นไร
ใช่ใช่
ตกลงมันก็ไม่ถึง5 นาทีนะ5 นาทีนี่เป็นไอติมเลยนะ เนาะ
ใช่ถ้า5 นาที
ประมาณสอง
6 นาทีเป็นได้ไหมเป็นไอติม6 นาที
พอ3 นาทีเป็น Slurpee
ใช่ค่ะ
งั้นก็เราก็เปลี่ยนเป็นซ้ำ
คราวนี้ลองชิมเลยค่ะ
เดี๋ยวตกแต่งให้สวยงาม
ทำไมจะเอาโอเค
อ่ะ
เขาจะแต่งหน้าด้วยนะเนี่ย คือชอบช็อกโกแลต
โอ้ยเข้าไปในนู้นแล้วฝาน่ะ
<laughs>
พอเถอะพอเถอะเขาก็คือ
พอแล้วพอแล้ว
ใส่เยลลี่ไหมหรือยังไง
ความตาย เฮ้ยสมัชเมลโล่ด้วยใส่เข้าไป ปกติเอามัชเมลโล่มาด้วย
นี่ด้วยนี่ด้วย
มีเยลลี่สีแดง
เอา ช้อน
จริงๆเราก็ทำกินเองง่ายๆที่บ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
ตักช้อนมา
ใช่ครับ
เราก็ได้กินไอติมแล้วเนาะ
ดีๆ เอาหล่น เอาลูก หยิบทิ้งพอแล้วพอแล้ว อ่ะลองชิม
ไหนขอดูหน้าตาหน่อยอย่าเพิ่งขอดูหน้าตาก่อน
เอาไหนหยิบสิลูกเอาไหนหยิบทิ้งเอาลูกกลมๆแดงๆหยิบทิ้งนี้
อันนี้คือแต่งนี่คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
โอ้น่ากินค่ะ
โอ้ ไอติมกล้วยหอมใช่ไหม เราไม่ได้เช็ดแก้วเลยอะ เราต้องแบบว่าราดช็อกโกแลตขอบแก้วก่อนแล้วเราตักออกไป เนาะจะได้ดูสวยงามโอเคให้เด็กๆชิมนี่ช้อนลูก
เจต้องชิมด้วยนะลูก คำใหญ่ๆเลย แต่ดูน่ากินนะ
ดูน่ากิน
ไม่เค็มหรอก
อันนี้เด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้วเป็นยังไงผ่านไหมไอติม
อร่อยมากครับ
เนื้อ อร่อยมากครับเนื้อจะ ต่างจาก Slurpee ไหมหรือยังไง
มันจะนุ่มกว่าจะเนียนกว่าครับ
อ๋อมันเหมือนมัน
แล้วก็แข็งกว่าสลัด
แข็งกว่า Slurpee ด้วย โอเคเป็นยังไงคะสาวๆอร่อยค่ะสาวๆมีความสุขมากเลย
อร่อย
แล้วใส่ราดช็อกโกแลตไปแล้วมันเป็นยังไงมันก็ หวานเกินไปไหม
ไม่ค่ะมันพอดี
พอดีอร่อยใช่ไหมเด็กๆชอบพอดีชอบเยลลี่เห็นไหมเยลลี่กินกับช็อกโกแลตอร่อยไหมล่ะกินกับกล้วยหอมอร่อยเปล่า ขอเอาลงในช่อง MVK Channel เลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคค่ะงั้นปิดคลิปให้คุณหนึ่งเลยนะปิดคลิป
สำหรับคลิปทำไอติมจากกล้วยหอมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ MVK Channel นะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายโอเค